สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็เจอกันอาจจะทีหน่อยนะครับ คือแอดมีเวลาแค่ on air เอฟ ซี ได้อีกวันเดียว ที่ F แอดกำลัง รีวิวอยู่ให้ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือ วันที่ สิบสี่ นะครับ ช่วงเวลาพักผ่อนแอดแต่แอดก็ต้อง มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ให้ ชมกันอย่างต่อเนื่องก่อนที่สลากจะออกวันที่ สิบหก นะครับ ก็จะ on air ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันทั้งวันพรุ่งนี้นะครับเพราะแอดรีวิวเสร็จก็จะอัปโหลดนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆ สิบ กว่านาทีนะครับ มีคลิปยาวๆอยู่ สอง คลิปนะครับ แต่คลิปสั้นๆหลายคลิปอยู่ สามสี่ คลิป จะทำให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องพรุ่งนี้ทั้งวันชมกันอย่างจุใจเลย เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวแอดจะทยอยลงให้ เอฟ ซี ทั้งวันพรุ่งนี้นะครับ อัปโหลดให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน แล้วก็พร้อมด้วยคลิปสรุปนะครับ แอดก็จะทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับรีวิวคืนนี้แล้วก็ พรุ่งนี้ก็ on air ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน คลิปสรุปนะครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี ก่อนอื่นก็ก่อนจะไปยาวๆก็ นี่ครับ บอกคำย้ำเตือนกันทุกทุกครั้งก่อนจะทำคลิปนะครับคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหมุนเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย เอฟ ซี ก็ไม่ได้ฝากอะไรเช่นเคยฝากแค่ กด กระดิ่งแจ้งเตือนเท่านั้นแหละด้านขวามือ สุดของ เอฟ ซี ก่อนที่จะกดเข้าไปชมคลิปนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วก็มีรูปกระดิ่งอยู่ด้านบนสุดสีดำๆกดเข้าไปอีกครั้งก็เสร็จสิ้นในการกดการแจ้งเตือนแค่นั้นแหละนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นคลิปทุกคลิปที่แอดได้โพสต์ลงไว้ปุ๊บก็เด้งเข้าที่โทรศัพท์ เอฟ ซี แต่ละท่านปุ๊บทันทีนะครับจะได้ไม่ ตกเทรนตกข่าวกันนะครับ ทุกคลิปที่แอดได้ลงไปนะครับจะได้ เอฟ ซี จะได้เห็นทันทีตามนี้นะครับแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยคลิปนี้ก็อีกหนึ่งคลิปที่ภูมิใจนำเสนอ เอฟ ซี มากๆที่จะบอก เอฟ ซี ว่า สองสูตรที่มาประกบกันเนี่ย ยังไม่ผิดเลยสักงวดสูตรระยะกลางระยะสั้น ไอ้สูตรระยะยาวหนึ่งสูตรแล้วก็สูตรระยะสั้น ถึงระยะกลางหนึ่งสูตรนะครับ คือสูตรแรกเนี่ยระยะสั้นถึงระยะกลาง เข้ามาแล้วสิบงวด ส่วนสูตรสี่บนล่างเนี่ยห้าตัวเนี่ย สูตรระยะยาวยาวมากสองปีมาแล้วนะครับ ทีนี้แอดคิดค้นขึ้นมาได้ก็เลยรีบเอานาประกบกันแอดดูแล้ว ประกบกันสิบงวดเนี่ยยังไม่ผิดเลยสักงวด เอฟ ซี เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบงวด นะครับยังไม่ผิดเลยสักงวดเดียวสองสูตรนี้มาประกบกันนะ เอฟ ซี น้อยสูตรมากที่เอามาประกบกันแล้วจะเข้า แล้วส่วนมากจะเข้าล่างใน เอฟ ซี เนี่ย เข้าล่างมาสาม แล้วก็เว้นไปเข้าบนหนึ่ง เข้าล่างสี่เว้นไปเข้าบนหนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็เข้าล่างเนี่ยและแอดว่า ก็จะเข้าล่างเดินยาวไปอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีนี้มาให้ชมก่อน นะครับ สูตรแรกก่อนเลยสูตรแรกนะครับ สูตรแรกสามตัวนะครับบวกสูตรสี่บนล่างห้าตัวเอาสูตรแรกก่อนสามสี่ศูนย์นะครับ สามสี่ศูนย์ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่สูตรแรกนะครับเนี่ยสูตรสูตรแรก สูตรแรกสิบหน่วยบน ล่างวงเล็บล่างก็คือเน้นล่างสามตัวบวก สูตรสี่อันนี้คือแอดทำโดยเฉพาะนะเฉพาะกิจนะครับแอดลบไอตัวที่เขียนไปก่อนนั้น เรามาเขียนใหม่ วงเล็บเลยว่าบวกสูตรสี่นะครับสูตรเนี่ย จะต้องบวกกับสูตรสี่เท่านั้นที่แม่นสุดยังไม่ผิดเลยสักงวดนะครับ ตั้งแต่งวดสามศูนย์สี่เริ่มต้นของสูตรนี้เลย นะครับเรายาวมาจนถึงงวดสุดท้ายเนี่ย ยังไม่ผิดเลย เอฟ ซี นะครับเข้าทุกงวดโดยเฉพาะเข้าล่างด้วยส่วนมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันในการจับ สูตรที่สองที่จะไม่ เอฟ ซี ได้ชม ก็คือสูตรสี่นี่เองนี่ที่แอดกาดอกจันไว้เนี่ย แค่เฉพาะสูตรเดียวเขาก็เข้า เข้าชุดเนี่ย เนี่ย ผิดงวดแล้วก็เข้าจับเข้าชุดเนี่ย ห้างวดติดเนี่ย เข้าศูนย์เก้าล่างเข้าสี่สามล่างเข้าเจ็ดเก้าล่างเข้าเจ็ดแปดล่าง แล้วก็มาเข้าบนแปดหนึ่งเนี่ย นะครับ ห้างวดติดแล้วก็มาเข้าตัวเดียวบนล่าง นี่ครับแล้วก็ดอกจันนี่ก็เข้าล่างหนึ่งเจ็ดอีกแล้วเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็เว้นงวดหนึ่ง เข้าบนล่างอย่างละตัวแล้วมาดอกดอกจันนี่ก็เข้า เก้าสามล่างสี่สองเออเก้าสามบนสี่สองล่างเนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยอย่างนี้ต้องกาดอกจัน อ่า อ่า สองดอกจันใน เอฟ ซี แอดไม่ได้สังเกตไปกาดอกจันเดียว สองดอกจันคือเข้าทั้งบนทั้งล่างในงวดเดียวนะครับ เนี่ยแล้วก็เว้นงวดเนี่ยแล้วก็มาดอกจันอีกเข้าแปดเก้าล่างเห็นไหม เนี่ยแล้วก็เข้าดอกจันอีกเนี่ย สามหกบนเนี่ย เนี่ยแล้วก็เว้นงวดเว้นสองเว้นสามเว้นสี่เว้นห้างวด แล้วก็มาเข้าห้างวดติดเนี่ย ดอกจันเนี่ยเข้าบนหกสอง ดอกจันเข้าล่างสามสองอันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างสองหนึ่งสามแปดเนี่ย สามแปดสองหนึ่งสูตรเดียวนะครับเนี่ย จับกันเองเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่าง ต่อมาเนี่ยดอกจันเข้าสี่สามบนเนี่ยสี่สาม แล้วก็เว้นหนึ่งงวดแล้วก็มาดอกจันเข้าศูนย์เก้าบนเนี่ย แล้วก็ดอกจันนะครับเข้าสองสามล่างนะครับเว้นงวดหนึ่ง กลับมาเข้าอีกแล้วเนี่ยดอกจันเนี่ย ห้าศูนย์ล่าง งวดนี้ที่แอดบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเห็นไหม เข้าร้อยสิบหน่วยแล้วก็เข้าสิบหน่วยบนล่างเนี่ย แปดเก้าสี่ห้าสี่เห็นไหม เด่นห้าตัวจะเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เอฟ ซี จะให้พูดคำไหน แม่นขนาดนี้ เอฟ ซี สูตรเดียวนะเนี่ย นะครับเนี่ย มาต่อมานี่ก็ดอกจันแล้วเนี่ยเข้าหกสาม บน แล้วต่อมาเข้าตัวเดียวสามนะครับ นี่งวดล่าสุดนี่ห้าเก้าศูนย์หกแปดนะครับ แล้วก็มาจับกับ สูตรนี้ นี่ จับกับสูตรนี้ เอฟ ซี เนี่ย จับกับสูตรนี้ แล้วถอยกล่องนิดนึง เนี่ยจะได้เห็นทั่ว จับกับสูตรนี้ นะครับ สามสี่ศูนย์ที่ออกสองสองหนึ่งนะครับสามสี่ศูนย์ นะสองสองหนึ่งนี่สองสองหนึ่ง แปดสองสามเก้าหนึ่ง เข้าอะไร เข้าสองหนึ่งนี่ครับ เข้าสองหนึ่ง ใช่ไหมใช่นี่สอง อันหนึ่งนี่ครับ ดูงี้ งงงงหมดหลังมาดูตรงนี้นี่นี่จะได้ไม่งง เอฟ ซี นี่เห็นไหม งวดแรกนี่สามสี่ศูนย์มาบวกกับแปดสองสามหนึ่ง สามเก้าหนึ่งเนี่ย นะครับออกสองสองหนึ่งสามแปดนี่เข้าสามแปด งวดแรก งวดสองหนึ่งสองแปดนะครับบวกสามเจ็ดแปดสี่หก ออกหกหนึ่งเนี่ยเข้าล่างอีกแล้ว งวดต่อมานะครับเนี่ยศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยออกแปดหกสามสองหนึ่งก็เข้าล่างอีกแล้ว งวดต่อมาศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยศูนย์แรกแล้วก็มาบวกเก้าสามสี่ศูนย์สองศูนย์สี่ ออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งก็เข้าบนศูนย์เก้าเนี่ยศูนย์เก้านะครับ แล้วก็เข้ายาวติดต่อมาเลย เอฟ ซี เนี่ยเข้าติดต่อมาเลยเนี่ย จนงวดล่าสุดเนี่ยทำได้สามสี่ศูนย์เหมือนเหมือนงวดนี้เลย นะครับ สามสี่ศูนย์อันนี้ก็สามสี่ศูนย์ เอฟ ซี นะครับ งวดนี้เข้าสาม แล้วเข้าแปด วันนี้สามสี่ศูนย์ ห้า ห้างวดแรกเลยห้าเก้าศูนย์หกแปดนะครับงวดแรกเลย ดังนั้น นะครับเอามาจับกัน แอดว่า ต้องเข้าชุดแน่นอนนะครับโดยเฉพาะล่างแอดเน้นล่างนะ เอฟ ซี สามสี่ศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกแปดแอดเน้นล่าง มาดูกันแอดจับชุดไปให้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วแวบมานี่ นี่ นี่ เสกแป๊บเดียวถึงเลยเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ย <laughs> นี่ แอดทำไว้ให้หมดแล้วเห็นไหมครับ สูตรแรกนะครับสามสี่ศูนย์นะครับบวก สูตรสี่นะครับ ห้าเก้าศูนย์หกแปดนะครับ เดี๋ยวจะแพนให้ เอฟ ซี ดูเนี่ยเห็นไหม สามสี่ศูนย์ บวกห้าเก้าศูนย์หกแปดถอยกลับมาปุ๊บ นี่นะครับ เน้นล่างนะครับ เอฟ ซี เน้นล่างเนี่ย บนล่าง เน้นล่างนะครับเน้นล่าง นี่ที่แอดเขียนกำกับไว้เนี่ย นะครับ ที่แอดชอบ โดยเฉพาะที่แอดตีกรอบไว้เนี่ย เกี่ยวกับศูนย์เนี่ย แอดเน้นล่างมากๆเลย เอฟ ซี แต่ถ้าเกิดศูนย์ไม่มา ก็จะมาตัวนี้ สามห้าห้าสามนี่ นะครับ ถ้าศูนย์ไม่มานะครับ แต่แอดมั่นใจว่าศูนย์มานะครับ หรือจะเป็นสามหกอีกครั้งหนึ่งถ้ามาก็จะเป็นบน นะครับ หรือถ้าศูนย์ไม่มา ห้าสามสามห้ากับแปดสามสามแปด นี่คือน่าสน นะครับ อันนี้คือน่าสน ที่แอดเล็งไว้นะครับ น่าสน หรือ เอฟ ซี จะชอบสามเก้าก็จัดไป นะครับ เพราะแอดเน้นสามล่างเน้นศูนย์ล่าง นะครับ สามล่างศูนย์ล่าง หกนี่แอดมองไปทางบนแต่ก็มาล่างได้เช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมล่างด้วย ต้องเขียนกำกับล่างด้วยเนาะเออบนอย่างเดียวไม่ได้ แต่หกอ่ะเนื้อหกตัวตัวหกจริงๆอ่ะเขาไปทางบนนะครับแต่เขาลงล่างได้เยอะแหละ ถ้ามาประกอบกับศูนย์นะครับ แต่แอดเน้นตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ยเน้นเนี่ยสามศูนย์ศูนย์สาม เอฟ ซี นะครับ แล้วลองมาก็คือ เกี่ยวกับศูนย์นะนะ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ตัวรอง หรือจะชอบศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็แล้วแต่ เอฟ ซี หรือจะชอบศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็แล้วแต่หรือแม้แต่ศูนย์ศูนย์อย่าไปมองข้ามทีเดียว นะครับ ทุกตัวมาได้หมด เอฟ ซี นะครับ ทุกตัวมาได้หมด นะครับเนี่ยหรือแม้แต่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เอฟ ซี นะครับ แต่ที่แอดเน้นย้ำหนักๆเลยศูนย์สามสามศูนย์ นะครับ แล้วถ้าศูนย์ไม่มาให้มอง นี่ไว้สามห้าห้าสามแล้วก็ สามแปดแปดสามล่างนะครับ เอฟ ซี วงเล็บบนล่าง นะครับเน้นล่างเลยเนี่ย นะครับแอดเน้นล่างมากๆเลย เชื่อว่ามาอีกล่างนะครับ ไม่รู้ชุดที่แอดพูดหรือเปล่า ตัวนี้หรือเปล่า ถ้าศูนย์มา น่าจะเป็นตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้แค่นั้นเลย ตามนี้นะ เอฟ ซี ประมาณนี้ คลิปนี้ให้ เอฟ ซี ได้ชมไม่อยากให้พลาดก็อย่างที่บอกไป นะครับ แค่สูตรเดียวก็เหลือเฟือแล้วเนี่ย เอฟ ซี ดูดิเนี่ยแค่สูตรเดียวก็เหลือเฟือแล้วเห็นไหม เข้าต่อเนื่องเลยจับกันเองเข้าต่อเนื่องเลยเนี่ยจับกันเองเข้าต่อเนื่องเลย นะ เว้นห่างงวดก็มาเข้าห่างงวดติดเหมือนกันเนี่ย แล้วก็เว้นหนึ่งเข้าสองเว้นหนึ่งเข้าสี่เอ้เข้าสาม แล้วก็เว้นหนึ่งเนี่ยหมดเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่เข้าเลยอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว เอฟ ซี พอมาหนึ่งตัวก็มาจับกับสูตรนี้นะครับ มาจับกับสูตรนี้ สูตรนี้ก็มาอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนแอดมั่นใจเพราะก็ยังไม่เคยผิดเลยอ่ะใช่ไหมล่ะดังนั้น แค่มาสูตรละหนึ่งตัวก็มาจับกันก็เข้าแล้ว เอฟ ซี เท่าที่เห็นนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ สุดท้ายนี้ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหมุนเซียนมะขามพาโชค ก็จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่าไม่เจ็บไม่ไข้เราพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะการขับขี่รถช่วงเทศกาลช่วงนี้ก็ระวังให้เยอะๆนะครับการขับขี่รถลายเยอะแยะฝนตกถนนลื่นหรือหลายๆประการน้ำน้ำสาดกันถนนลื่นนะครับง่วง ก็ไม่ขับนะครับหลับนอนพักผ่อนเต็มอิ่มแล้วค่อยขับ อย่าประมาทในการขับขี่นะครับโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าเสี่ยงโชคที่นี่ใดๆขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม